ดูจากกระแสสังคมในโซเชียลมีเดียและจำนวนผู้ชม นาทีนี้คงไม่มีอะไรที่จะน่าพูดถึงไปกว่าซีรีส์เกาหลีอันดับหนึ่งใน Netflix ในตอนนี้ซีรีส์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเกมเอาชีวิตรอด ที่ให้ผู้เล่นจำนวน 456 คน มาเล่นเกมการเล่นของเกาหลีเด็กๆ แต่เงินรางวัลเป็นก้อนโตถึง 45,600 ล้านวอน หรือว่าประมาณ 38.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ที่มีผู้คนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เห็นเนื้อเรื่องย่อตัวอย่างจนซีรีส์จบไปเป็นอาทิตย์ก็ยังมีคนพูดถึงเรื่องนี้อยู่ และก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อเกาหลีหันมาจับแนว Survival เกมจะมีหน้าตาและรสชาติเป็นอย่างไร วันนี้เลยจะมาพูดกันถึงว่านอกจากความบันเทิงและความโหดสุดมุงมิงแล้ว ซีรีส์เรื่องนี้บอกอะไรกับเราบ้าง เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกับซองกีฮุน รับบทโดยลีจองแจ ตัวเอกละครสไตล์โลเซอร์วัยผู้ใหญ่ที่ไม่เอาถ่าน ทั้งในแง่ของการใช้ชีวิตตัวเอง การใช้ชีวิตในด้านของฐานะความเป็นลูกของแม่ และฐานะพ่อของลูก แถมยังมีอุปนิสัยเพิกเฉยกับชีวิตของตน ชอบทางลัด หรือว่าอะไรที่ได้มาโดยไม่ต้องพยายามมาก นั่นก็คือหาเงินจากการเล่นการพนัน แต่ลึกๆแล้วเขาเป็นคนซื่อ จิตใจดี มีน้ำใจ และทำเพื่อผู้อื่นมากกว่าตัวเอง พูดง่ายๆ นั่นก็คือครบองค์ของการเป็นตัวละครเอก ประเภทเกมเอาชีวิตรอดเลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่าเป็นเทคนิคของตัวละครประเภทนี้ จึงทำให้รู้สึกด้อยจนน่าเอาใจช่วย และยังรู้น้อยทำให้สามารถทำหน้าที่เป็นตัวนำพาคนดูไปสำรวจเรื่องราวไปพร้อมๆกันได้เป็นอย่างดี ตัวละครของซองกีฮุนไม่เพียงแต่จะเป็น stereotype หรือว่าพิมพ์นิยมของตัวเอกในเรื่องราวประเภทดังกล่าว แต่บุคลิกของเขายังเป็นจุด intersect ที่เป็นผู้แข่งขันของ Squid Game ที่ต้องการตัวเป็นอย่างมาก เพราะเขามีคุณสมบัติดังนี้ ติดหนี้เผชิญชีวิตวิกฤต มีปัญหาส่วนตัว มีเรื่องฉุกเฉิน เข้าตาจน ชีวิตไม่มีอะไรจะเสียหรือว่าแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว และอีกอย่างร้อนเงินมาก ยอมทำทุกอย่างให้ชีวิตของตนเองดีขึ้น ทำให้เขาและคนอื่นๆถูกจับตามองและถูกเข้าหาโดยกงยูที่มาท้าให้เล่นเกมปากระดาษแบบง่ายๆด้วยกติกาที่ชนะคือได้แพ้คือไม่เสียอะไรและเสียแค่ถูกตบหน้าจนกว่าจะชนะแลกกับเงิน 100,000 วอนเป็นใครจะไม่เอาใช่ไหมครับเพราะว่าอยู่ในช่วงลำบากขนาดนี้ ผลก็คือแน่นอนเขาได้รางวัลไปอย่างง่ายๆถึงจะโดนตบหน้าไปหลายฉาดก็อย่างที่ว่าแหละครับมีหนึ่งก็ต้องมีสองหรือว่าทฤษฎีของการได้มาแล้วอยากได้อีกยิ่งเป็นอะไรที่เราได้มาโดยรู้สึกว่าได้มาโดยทางลัดหรือว่ามูลค่าของมันมากกว่าความพยายามที่เราเสียไปก็จะเกิดเกณฑ์ในใจทันทีนำไปสู่การเปรียบเทียบและมีแนวโน้มจะเข้าหามันมากกว่าที่จะทำอะไรที่เหน็ดเหนื่อยแต่ผลตอบแทนน้อยกว่าที่เราเคยได้รับ และนี่ก็เป็นสาเหตุที่คนสัมผัสได้แล้วต้องการสัมผัสอีกราวกับว่าพวกเขาก้าวขาลงเล่นเกมไปครึ่งหนึ่งตั้งแต่ยังไม่เริ่มจึงไม่แปลกใจที่คนส่วนใหญ่ได้เล่นเกมปากระดาษแล้วโดนโอป้ากงยูตบหน้าจะตัดสินใจเข้าร่วมเกมที่ใหญ่กว่าและได้เงินรางวัลมากกว่ารวมถึงการที่หลังจากโหวตเริ่มเล่นเมื่อจบเกมแรกแล้วผู้เล่นจำนวน187คนจาก201คนตัดสินใจกลับมาเล่นเกมใหม่เช่นเดียวกัน พูดถึงเรื่องสัญญาทางเศรษฐศาสตร์และกลไกทางสังคมที่แฝงอยู่ในซีรีส์ Squid Game การที่เกมจัดการแข่งขันที่เกาะนับตั้งแต่ตอนที่เริ่มก็เป็นการบอกเป็นนัยยะแล้วว่านี่คือการจำลองโลกทั้งใบและระบบที่ครอบอยู่ในโลกของเราเอาไว้ในสถานที่จำกัดที่มีระบบนิเวศที่เล็กน้อยเหมือนการที่เราทำการทดลองกับหนูนั่นเอง การให้คนเล่นเกมกับกำหนดตัวละครหลักประมาณ 7-8 ตัวเพื่อให้ขับเคลื่อนเรื่องราวนั้นคือการสื่อสารเชิงสัญญากับคนดูให้เห็นว่าไม่ว่าโลกของเราจะใบเล็กหรือใบใหญ่ขนาดไหนจะหนีไม่พ้นกลไกทางการเงินและสัญญาชาติสัญญาณในการมีชีวิตอยู่ต่อและมักจะมีคนประเภทต่างๆที่ค่อนข้างจะแน่นอนหรือไม่ใช่ใกล้เคียงอยู่ในสังคมแห่งการแข่งขันการเอาชีวิตรอดอยู่เสมอ และจะเห็นได้ว่าฝั่งผู้จัดแข่งเกมนั้นรู้ข้อมูลของผู้เข้าร่วมที่เชิญมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล อายุ เรียนจบจากไหน ทำงานอะไร ทำที่ไหน ปัจจุบันทำอะไรอยู่ สถานภาพเป็นอย่างไร ประวัติการทำธุรกรรม สถานภาพทางการเงิน หากมองในแง่มุมของอำนาจแล้ว แหล่งข้อมูลเหล่านี้แสดงถึงความสูงต่ำของมนุษย์ในเชิงเศรษฐศาสตร์เป็นอย่างดี มันได้มาเพราะผู้จัดแข่งมีอำนาจทางการเงิน เส้นสายและสิทธิในการเข้าถึงที่มากกว่า เปรียบเทียบก็จะเหมือนคนที่อาศัยอยู่ชั้นสูงกว่า ที่มีสิทธิ์โดยปกติในการมองลงมาด้านล่างมากกว่า ง่ายกว่า และมองเห็นได้หมดว่าด้านล่างเป็นอย่างไร ในขณะที่คนด้านล่างถูกคุกคามภายใต้อำนาจของการถูกมองนี้ได้ตลอดเวลา Squid Game เป็นเกมที่ไม่บอกอะไรกับผู้เล่นเลย นอกจากจะหยิบยื่นเอกสารยินยอมให้เข้าร่วม ระบุกติกาและข้อบังคับเอาไว้ว่า ข้อ 1 ผู้เล่นไม่สามารถเลิกเล่นโดยพลการได้ระหว่างเกม ข้อ 2 ผู้เล่นที่ไม่ยอมเล่นเกมจะต้องตกรอบ ข้อ 3 สามารถยุติเกมลงได้หากผู้เล่นเกินครึ่งยอม อีกทั้งยังย้ำนักย้ำหนากับผู้เล่นว่า พวกเขาไม่ได้ถูกบังคับมา แต่ทุกคนมาเล่นเกมนี้ด้วยความสมัครใจของตัวเอง ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ และกติกาทั้ง 3 ข้อที่ดูเหมือนสั้นๆนี่แหละ ก็จะดูเหมือนคิดมาดีแบบนี้ ครอบคลุมทุกอย่างเอาไว้อย่างสมบูรณ์ ราวกับบอกผู้เข้าแข่งไปในตัวเลยว่า ทางเราและตัวเกมเป็นแค่ฟันเฟือง ผู้ที่จะขับเคลื่อนกลไกของเกมคือพวกคุณต่างหาก และหนึ่งในสิ่งที่เฉียบคมที่สุดของซีรีส์ที่มีให้เห็นคือการเปิดเผยทั้งเกม และเงินรางวัลโดยไม่บอกล่วงหน้า เฉียบคมยังไงตามที่ได้บอกไปว่าเกมนี้ที่จัดขึ้นบนเกาะเหมือนการจำลองระบบสังคมเอาไว้ในสถานที่หนึ่งในชีวิตจริง เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า จริงๆ มันเริ่มตั้งแต่การที่เด็กคนหนึ่งตอบครูในชั้นเรียนอนุบาล และบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร โตไปอยากเป็นทหาร โตไปอยากเป็นครู แม้กระทั่งเรียนมหาลัยในคณะใดคณะหนึ่ง แล้วพอโตถึงวัยเรียนจบเข้าจริงๆ ลงเอยด้วยการทำงานในสายอาชีพอีกอย่างกับที่บอกเอาไว้ การที่เกมไม่บอกใบ้ก่อน ก็เหมือนการที่ชีวิตเราไม่รู้ว่าจะเจออะไร ต้องตัดสินใจยังไง ต้องรับมือกับอะไร วางแผนยังไง จนกว่าจะถึงจุดจุดหนึ่งที่มองเห็นมันได้จริงๆ และทุกการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่ คือการตัดสินใจที่ส่งผลต่อชีวิตของคนรอบข้างทั้งสิ้น อีกทั้งเรื่องเงินรางวัลที่ไม่เปิดเผย จนกว่าจะแข่งขันเสร็จในแต่ละเกมนั้น ไม่ใช่ว่าผู้จัดแข่งจะกักเอาไว้ ไม่ใช่ว่าไม่อยากบอก แต่เพราะว่าพวกเขาเองก็บอกไม่ได้ว่าตัวเลขจะเป็นเท่าไหร่ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนมีมูลค่าเป็นของตัวเอง และเมื่อถูกตัดออกจากการแข่งขัน ในที่นี้คือถูกตัดด้วยความตาย เมื่อคนเหลือน้อยจำนวนเงินก็ยิ่งมากตาม เกมเป็นแค่ฟันเฟือง เหมือนสิ่งที่เรียกว่าระบบเศรษฐกิจ สิ่งที่จะตัดสินว่ามันจะขึ้นหรือลง มีใครเจ็บตัวมากน้อย ใครได้เปรียบเสียเปรียบ ใครรอด ใครไม่รอด คือตัวของผู้เล่นเอง Squid Game จึงเป็นการจำลองของการตะเกียกตะกายแย่งชิงในสังคม กับการโอนถ่ายทรัพยากรเงินทองหรือพลังชีวิตจากผู้หนึ่งไปสู่อีกผู้หนึ่งได้อย่างเห็นภาพเลยทีเดียว ทุกคนเท่าเทียมกันในเกมนี้ ผู้เล่นทุกคนแข่งขันภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน พวกเขาทรมานจากความไม่เท่าเทียมและการแบ่งแยกจากโลกภายนอก เราให้โอกาสอย่างเท่าเทียมและเอาชนะได้แก่พวกเขา ฟังแบบนี้แล้ว เหมือนเกมนี้เป็นเกมที่แฟร์โดยการให้ทุกคนภายใต้ข้อกำหนดหรือกติกาเดียวกัน ไม่ว่านอกเกมจะเคยเป็นหรือเคยมีปัญหาในชีวิตอย่างไร เคยเป็นใคร มีหนี้เท่าไหร่ การมาเล่นเกมนี้ถูก set zero ให้เท่าเทียมกันหมด แต่ในเรื่องของอำนาจไม่มีเข้าใครออกใคร และมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อมีสิ่งที่เรียกว่าสังคมเกิดขึ้น เมื่อมีคนมากกว่าหนึ่งคนมาอยู่ด้วยกันแล้วเกิดสังคมของผู้เล่นขึ้น และมีคนใช้พื้นที่สังคมและโอกาสบนความเท่าเทียมอย่างไม่เท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ผู้สวมใส่ชุดชมพูใส่หน้ากาก แบ่งลำดับชั้นจากเจ้าหน้าที่หรือทีมงานเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม จากลำดับสูงสุดไปลำดับต่ำสุด เปรียบได้กับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่มียศสูงกับยศน้อย ที่ลำดับต่ำกว่าไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็น ตั้งคำถามหรือว่าขับเคลื่อนใดๆ เจ้าหน้าที่บางคนใช้ตำแหน่งตัวเองฉกฉวยโอกาสกอบโกยผลประโยชน์จากเกม ผู้เข้าแข่งขันบางคนได้สิทธิประโยชน์มากกว่าผู้อื่นเช่น หมอที่ใช้ทำความสามารถตัวเองช่วยผ่าตัดเพื่อนำอวัยวะไปขายแลกกับข้อมูลเกมต่อไป ซึ่งมันทำให้เขาได้มีชีวิตรอดอยู่ต่อมากกว่าผู้อื่น ประหนึ่งว่าการใช้เส้นสาย ถึงหมอและเจ้าหน้าที่จะถูกกำจัดเมื่อถูกจับได้ ก็ใช่ว่าสิ่งนี้จะหมดไปหรือว่าถูกตรวจจับได้ตลอด เมื่อเริ่มเกมใหม่ สิ่งเหล่านี้กับเจ้าหน้าที่และผู้เล่นประเภทนี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็ได้ และเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าเกมที่ผ่านมาในซีรีส์ที่ไม่ได้เล่า มีอะไรพวกนี้เกิดขึ้นบ้างไหม และมากน้อยเพียงใด รวมไปถึงการที่ฝ่ายผู้จัดเองบังคับทิศทางหรือว่ากระแสชีวิตของผู้เข้าร่วมแข่งขัน ให้เป็นไปตามที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสร้างสถานการณ์ บีบบังคับให้ผู้เล่นฆ่ากันเอง ไปจนถึงปิดไฟในเกมสุดท้าย เพื่อให้ผู้เล่นเสี่ยงชีวิตมากขึ้น เพื่อความตื่นเต้นที่เพิ่มขึ้น และการที่ผู้เล่น 001 หรือว่าคุณตา GM เจ้าของเกมลงมาเล่นเอง แล้วทำการเปลี่ยนโมเมนตัมเกมด้วยเช่นกัน เป็นเรื่องที่ตัวละครพระเอกรอดออกมา แต่ก็น่าคิดว่ามันแฟร์กับคนอื่นหรือไม่ สิ่งที่ซีรีส์ Squid Game มีให้เห็นนอกจากความบันเทิงก็คือสอดแทรกโครงสร้างที่พูดไปทั้งหมดลงไปในเกม ที่ขุดเอาสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ออกมาโชว์ให้เห็นจะจะและแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ประเภทไหนตอบสนองกับเกมเดียวกันได้ท่าทีอย่างไร รวมไปถึงความจนและความต้องการรวยของคนนั้นขับเคลื่อนให้คนเป็นอย่างไรได้บ้าง เอาจริงๆ เมื่อคิดอีกมุมจะบอกว่าเราเองก็ได้รับความบันเทิงและความรู้สึกเข้าอกเข้าใจ รุนระทึก อึ้งทึ่งเสียวอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว รวมถึงความกดดันจากตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลัก หรือว่าตัวละครรอง หรือว่าตัวประกอบในเรื่องนี้แต่ละสถานการณ์เช่นเดียวกัน เสพกับอารมณ์ที่ได้มาจากมัน ไม่ต่างจากผู้จัดเกมและ VIP ที่มองดูเกมเด็กเล่นที่ผู้ใหญ่เล่นอย่างสนุกสนาน ในขณะที่ผู้เล่นเอาตัวรอดเองไปเสี่ยงชีวิตและนองเลือดเพื่อเงินรางวัลเช่นเดียวกัน และดูเผินๆก็เหมือนกับว่าอ่านคำโปรยของซีรีส์ที่ว่าเกมชิงเงินรางวัลของผู้เล่นจำนวน 456 คน กับเรื่องของกลไกที่ให้ผู้เล่นกำหนดเอง ตามการตัดสินใจของการเล่น Squid Game อาจดูเป็นเกมของผู้เข้าแข่งขัน แต่แท้ที่จริงแล้ว ทุกเกมคือเกมของผู้จัดการแข่งขันตั้งแต่แรกแล้วต่างหาก ดังนั้นคำถามก็คือ ในสังคมนี้กำลังอยู่ในเกมอะไร และอยู่ในเกมของใคร